สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินนะคะ ข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนนะคะครบ ทุกอย่างเลยนะคะ นี่เผ็ดเผ็ดแซ่บๆมาเลยค่ะ มากินกันได้นะคะนี่กระดูกหมูอ่อน แล้วก็มีหมูสับหมูอ่อนหมูสับนะคะ หลายอย่างก็รวมไปเนี่ยมีเลือด วันนี้แซ่บเลยนะคะ โอ้น้ำปลาเรายังไม่ได้ลงเลย ลองชิมดูก่อนค่ะ เค็มแล้วแหละ อร่อยค่ะ เผ็ดแซ่บๆเลยโรยด้วยพริกขี้หนูด้วยค่ะ ลูกหมูอ่อนนะคะ ข้าวต้มนะคะกระดูกหมูอ่อน กินกันได้นะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ นี่ค่ะอร่อย คลุกไปแบบนี้นะคะ อร่อยมาก แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ แซ่บลงตัวของเราอีกแล้ว น้องหมาบ้านนู้นเห่า ซอยนี้เขาจะมีหมาทุกบ้านค่ะ แข่งกันเห่าค่ะ นี่ตัวเล็ก บ้านนี้ตัวใหญ่ เนื้อนุ่มๆค่ะ ถ้าโจ๊กมันจะละเอียดนี่นี่เป็นข้าวต้มจะไม่ละเอียดนะคะเนี่ยข้าวต้มจะมีเนื้อ กินแล้วก็สบายสบายค่ะ กินง่ายค่ะ เขาบอกว่ากินอะไรต้องกินให้มันเร็วนะคะถ้ากินช้ามันก็จะช้าช้ากว่าจะหมด อร่อยมาก กินง่ายด้วย นี่นะคะ กระดูกหมูอ่อนนะมันมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนะคะ เนื้อกระดูกหมูอ่อนมันจะมีเนื้อ เยอะเลยค่ะ ถ้วยหนึ่งก็อิ่มเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวของ ช่องส้มหวานถ้าเขาดับก็หมายถึงเขาจบแล้วนะคะอันนี้เราถ่ายทำสองช่องนะคะช่องประดิษฐ์ช่องส้มหวานนะคะตั้งคู่กัน เพราะช่องส้มหวานนี่คือว่าเขาจะมีไอ้หน่วยปั๊มนิดเดียวนะคะมันก็จะ ไม่ยาวเท่าไหร่ นะคะอร่อย ลองนะหมา อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ของส้มหวานก็ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีนะคะของส้มหวานนะคะ ค่ะมากินกันต่อเลยนะจ๊ะอร่อยอร่อยไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยเลยนะจ๊ะ อร่อยให้ถึงที่ถึงใจทันใจของเรา ค่ะทันใจเลยนะคะ ร้อนร้อนร้อน นี่นะคะ เผ็ดก็ดูแบบเนี้ยเผ็ดนี่จะออกสีแดงแต่นี่ไม่เผ็ด มีแต่เลือด ข้าวต้มนี่กินจะอิ่มเร็ว อร่อย เหงื่อตกเลยกินแล้วอร่อย เหงื่อตกเพราะกินพริก ดูเดี๋ยวนี้เนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย กระดูกหมูอ่อน มันรู้สึกว่าเราจะอิ่มแล้วเนี่ย กินข้าวต้มเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ เขาเรียกข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนนี่มันจะอิ่มง่าย เหลือแค่นี้นะคะ ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ ขอทุกท่านมีความสุข บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ สวัสดีนะคะ